แล้วเขาก็แบบเหมือนเตือนไว้ตั้งแต่แรกว่าอย่าขยับให้กระเช้าแบบมันเขย่าเยอะ
ฮัลโหลวันนี้นะคะมาเปิดวาร์ปกันที่ไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ ที่นี่ก็จะเปิดเป็นเครื่องเล่นต่างๆนะคะ adventure นิดๆในโซนเขาใหญ่แล้วก็นครราชสีมา ทางเราเนี่ยก็มากัน 5 คนนะวันนี้ แล้วก็มันจะแบบมีบัตรหลายราคามาก ซึ่งตอนแรกอะแบบคิดว่าบัตรน่าจะไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ว่าพอเปิดเข้ามาเนี่ยก็คืองงอยู่ ตอนแรกไปดูนะคะ มันจะมีแบบเหมือนเครื่องเล่นที่ไม่ใช้น้ำมันอะประมาณ 699 บาท แล้วก็มีเครื่องเล่นที่แบบว่ามีน้ำมันด้วยแบบรถ ATV อะไรแบบเนี้ย ก็อยู่ที่ราคา 999 บาทนะคะ ต่อคนเข้าไปเนี่ยก็คือสามารถเล่นได้ทุกเครื่องเลย แต่ทางเรานะคะ ก็แบบไม่ใช่สาย adventure ขนาดนั้นนะคะ <laughs> พอเห็นราคาแล้วรู้สึกไม่ใช่สาย adventure ทันที ก็เลยซื้อเป็นแบบ 190 190 ก็คือสามารถเข้ามาเล่นเครื่องเล่นได้1อย่างนะคะ แล้วก็มีรถรางให้ก็คือมันจะพาเราไปที่เล่นของเล่นนั่นแหละ เพราะมันแบบไกลกันเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มให้1อย่าง นั่นแหละ ก็คือมันก็พอดีอยู่นะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะซื้อเพิ่ม อยากจะเล่นเพิ่มเนี่ย ก็สามารถ ซื้อตามฐานได้ ทุกอย่างประมาณ 150 แล้วก็มีขี่ม้า 200 บาทนะคะ เครื่องเล่นเครื่องแรกที่เราเล่นเนี่ยก็ขอแบบสวยๆไปก่อน ก็จะเป็นแบบชิงช้า ซึ่งแบบว่าเราก็นั่งคนเดียวไปเลยนะคะ เพราะว่าน้องอีก2คนก็ นั่นแหละ ก็คือนั่งด้วยกัน ส่วนพ่อกับแม่ก็คือไม่เล่นนะคะ เพราะว่าแม่กลัวความสูง ส่วนเราก็คิดในใจว่า หรือเราจะกลัวความสูงดีนะ <laughs> แต่มันไม่ทันแล้วค่ะ มันลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องทนให้มันแบบว่า กลับมาถึง แต่ว่าวิวก็คือดีอยู่นะ เขาก็มีร่มให้เรานะคะ ถึงเราจะร้อนเนี่ยเราก็กางร่มได้ อันนี้ก็จะเป็น มุมของดิฉันที่ขึ้นไป
ทุกคนว่าในส่วนของเครื่องเล่นนี้นะคะ คือแบบตอนที่เรารอใช่ปะคนที่เข้ามาก่อนที่เราจะมา เขาจะทำหน้านิ่งมากแล้วทุกคนจะแบบตัวแบบอยู่นิ่งมากอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไมเขาต้องทำหน้านิ่งขนาดนั้นแบบเขาไม่สนุกหรออะไรเงี้ยแต่พอเราแบบมาแล้วเราก็รู้สึกได้เลยนะคะ ว่ามันมีความเสียวแล้วเขาก็แบบเหมือนเตือนไว้ตั้งแต่แรกว่าอย่าขยับให้กระเช้าแบบมันเขย่าเยอะหรือว่าแบบอย่าเปิดไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันกระเช้าอะเนาะนั่นแหละ แล้วทุกคนแบบนิ่ง <laughs> ตัวนิ่งมาก คือเสียวนั่นเอง คือแบบไม่อยากให้มันขยับเลยอะไรเงี้ย เกร็งไปหมดแล้วนะ วิวมันก็สวยดีนะคะ แล้วเขาก็มีให้ร่มมาด้วย
เมื่อกี้ก็ขอบคุณคลิปสวยๆจากคุณแม่ แต่ตอนเนี้ยอันเนี้ยคือวิวที่เราเห็นนะคะ แล้วเวลาที่แบบมันมาตรงไอ้ข้อๆตรงเนี้ย มันจะมีเสียงแบบตึกตึกตึกอย่างเงี้ยคือแบบลุ้นระทึกลุ้นระทึกมาก
ใครที่กลัวความสูงนะคะ บอกเลยว่ามันไม่เหมาะกับสิ่งนี้
แต่เนี่ยคือเขาก็เหมือนพยายามให้สลิงเขาเรียกว่าอะไร พยายามให้เว้นระยะห่างเห็นไหม คือข้างหน้าเรามันไม่มีใครนั่งเลย ตอนกลับนะคะ ก็จะมีเห็นวิวพระพุทธรูปสีขาวแบบนี้ เมื่อกี้ก็เล่นไป 3 คนนะคะ ก็ใช้บัตรไป 3 ใบใช่ไหม แต่พ่อกับแม่ไม่เล่น เราก็เลยเหลือบัตรอีก 2 ใบ ทีเนี้ยเราก็เลยมาเล่นอันนี้ ชื่อว่า Luge ตัวนี้นะคะ ก็เล่นได้ แต่ว่าห้ามเกิน 90 กิโล ซึ่งน้องอีกคนนึงก็แบบฉิวเฉียดนะ ก็เลยแบบไม่เล่นดีกว่า เราก็เลยมาเล่นกับ ยายพิมพ์ ซึ่งแบบยายพิมพ์เนี่ยก็จะเน้นถ่ายรูปนะคะ <laughs> คือแบบว่าพอมาถึงเห็นกล้องปุ๊บ โอ้ รู้สึกเบรกทันที เนี่ยแหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันอยู่ เรารู้สึกว่ามันมันกว่ากระเช้านะคะ เพราะว่ากระเช้าเนี่ยมีความลุ้นระทึกแล้วก็หวาดเสียว แต่อันเนี้ยก็คือสนุกเลย เพราะมันแบบมันเร็วดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็นั่งรถรางกับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ที่กินที่เที่ยวที่พักที่เขาใหญ่ ก็สามารถกดติดตามนุ่นไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไป